สวัสดีครับ ท่านคู่ค้าคู่คิดนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน เพราะว่าจะต้องมีน้ำท่วมกันไป ก็ผมมีความหวังอย่างยิ่งว่าท่านคู่ค้าคู่คิดทุกท่านที่มีการพิจารณาตนเอง รู้จักตนเอง รู้จักกิจการ รู้จักลูกน้อง รู้จักลูกค้า รู้จักคู่ค้าอย่างซัพพลายเออร์ รู้จักสถาบันการเงินอย่างแบงก์ ก็คงจะรู้ว่า เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง และจะต้องกำหนดกลยุทธ์อะไรบ้าง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ให้ท่านคู่ค้าคู่คิดทุกท่าน จะได้สามารถผ่านวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ของประเทศไปได้ แล้วจะต้องเตรียมตัวให้ดี เพราะผมคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ป้องกัน เพราะความเสียหายจากการป้องกันจากการเสียหายเนี่ยมันเยอะกว่าต้นทุนจากการป้องกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับปีนี้ ผมคิดว่าสิ่งที่ไม่ควรจะลืมก็คือการประเมินผลตนเอง ในฐานะที่ผมเป็น ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัทของเราทั้งหมดเนี่ยผมเองก็ต้องมีการประเมินผลในกิจการของผมทุกๆกิจการว่าได้เข้าตั้งตามเป้าหรือเป้าหมายหรือไม่ แล้วในขณะเดียวกันผมก็ต้องประเมินผลตนเองเหมือนกัน พูดถึงว่าการงานเนี่ยมันมี เค พี ไอ ที่ชัดเจนอยู่แล้วสำหรับองค์กรที่ไม่มี เค พี ไอ ชัดเจนให้กับลูกน้องทุกๆคน ผมย้ำนะครับทุกๆคนเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกิดยังไม่มีเนี่ยผมคิดว่าในปีหน้า อยากให้ท่านคู่ค้าคู่คิดจะต้องตั้งเป้าหมายให้กับลูกน้องทุกๆคนว่าควรจะมี เค พี ไอ และจุดชี้วัดยังไงทำให้เขาเห็นภาพแล้วก็แรงจูงใจต่างๆให้เกิดผลนะครับ แต่โดยเฉพาะส่วนตัวแล้วผมคิดว่า เค พี ไอ ในส่วนตัวหลายๆคนก็จะลืมไปผมเองก็ต้องมี เค พี ไอ ส่วนตัวในการประเมินผลตัวเองประเมินผลครอบครัวว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาผมทำหน้าที่ในฐานะที่เป็น พ่อที่ดีเป็นสามีที่ดี เป็นหัวหน้าครอบครัวในครอบครัวใหญ่ที่มี พี่น้องมีพ่อแม่มีหลานๆอีกมากมายเราเป็น หัวหน้าครอบครัวใหญ่ที่ดีไหมขณะเดียวกันเราก็ต้องประเมินว่าเรามีสังคมที่ดีไหมเราให้เวลาที่สามารถสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวชีวิตสังคมได้ดีขนาดไหนกับการกับกับกับชีวิตการงานด้วยนะครับ ประเด็นที่สองคือว่าเราจะต้องประเมินกันต่อไปว่า จากพลังทั้งสี่พลังที่ผมจะเน้นก็คือพลังกายพลังใจพลังความคิดและพลังความรักของเราณวันนี้ในปีที่ผ่านมาทำได้ดีไหมเรามีการออกกำลังกาย กินอาหารที่มีประโยชน์เอนนอนนอนหลับที่สนิทแล้วก็มีมีคุณค่า มีประโยชน์ต่อร่างกายเราทำได้ดีขนาดไหน พันนี่คือพลังกายพลังใจก็คือเรามีการศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับธรรมะได้ดีเราเป็นคนให้โอกาสให้อภัยคนเรามีทัศนคติในเชิงบวก ในการเข้าใจธรรมชาติของแต่ละคน เราจะทำสิ่งเหล่านั้นเราทำความดีประจำวันได้ทำความดีประจำเดือนได้ดีขนาดไหนพลังกายพลังใจพลังความคิดก็คือผมได้มีการอ่านหนังสือ วันละหนึ่งเล่มในหมวดต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำราพิชัยสงครามการบริหารกิจการงานในสมัยใหม่ในทางทฤษฎีของการบริหารธุรกิจในเชิง ของตะวันตก หรือแม้กระทั่งการหนังสือการลงทุน หนังสือที่เกี่ยวกับ แรงจูงใจในการพัฒนาตนเองหนังสือที่เกี่ยวกับธรรมะหรือหนังสือที่เกี่ยวกับสุขภาพก็เป็นหกหนังสือในหมวดใหญ่ๆที่ผมจะต้องพัฒนาในเรื่องของความคิดเรามีการออกเดินทางไปที่ต่างๆไหมเพื่อให้ความคิดของเราเปิดกว้างในการเห็นประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อจะกลับมาปรับปรุงและดัดแปลงใช้ พลังที่สำคัญอีกพลังหนึ่งก็พลังความรักเรามีความรักที่ให้กับลูกน้องให้ลูกน้องทุกคนเนี่ยมีความสุขภายใต้การบริหารงานของเรา ให้กับพี่น้องให้กับพ่อแม่ให้กับครอบครัวให้กับเพื่อนๆได้ดีขนาดไหนนะครับคงจะอย่า อย่ากลัวที่จะประเมินตัวเองเพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราตัวตนของเราอยู่ที่ไหนและสิ่งที่สำคัญก็คือเตรียมตั้งเป้าหมายในปีหน้าปีหน้าเป็นปีห้าห้าห้าเป็นปีแห่งเสียงหัวเราะเป็นเสียงแห่งความสุขแต่อย่าลืมนะครับว่าแม้เราจะเจอสถานการณ์ซึ่งผมมองว่าปีหน้าคงไม่ธรรมดาสถานการณ์ภายภายนอกก็ลำบากภายในก็ไม่แน่นอนก็อยากให้ทุกคนมีทัศนคติแบบห้าห้าห้ามองโลกในแง่ดีในแง่บวกแต่ต้องเตรียมภัยเตรียมตัวไว้และขอให้ทุกท่านโชคดี ในการเดินทางแห่งชีวิตในปีหน้า ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งที่ท่าน นับถือนะครับดลบันดาลให้ท่านได้ประกอบแต่คุณงามความดี สร้างมูลเหตุที่ดีแล้วไม่ต้องรอผลออกมาให้เร็วไม่ต้องสร้างกระบวนการในการเร่งผลให้เร็วขึ้นนะครับขอให้เร่งสร้างเหตุไปเรื่อยๆเมื่อผลออกมาก็จงอุเบกขาดีใจแล้วก็อย่าเสียใจมากนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ